ชุดละ40
บูชาตุงกับเจ้า
ยังไงคะ อันนี้ทำยังไงคะ
อ๋อ เอาไปบูชาค่ะ บูชาตุงกองทรายเจ้า
อันนี้ชุด 40 เอาน้ำพุมาคืนก็ไม่ได้เลย
อ๋อ แล้วเอาไปวางตรงไหนคะ
เจ้า ตรงนั่นค่ะ ตรงกองทรายตรงกอง
อ๋อ ตรงนั้นใช่ไหม อันนี้คือ สำหรับตอนช่วงสงกรานต์เหรอคะ อ๋อ
เจ้า เจ้า เอาน้ำพุมาคืนกัน
ชุด
เอาน้ำพุมาคืน
ชุดละ 40ใช่
เจ้า
นึกว่า
จ้า
ไหมคะ
ได้น้ำพุไปตัวเลย
กองทรายจ้ะ
เอาไปให้หลานเล่น
มีอะไรบ้างคะ ชุดละ 40
อ๋อมาได้เจ้า <laughs> พวกนี้เป็นของวัด
ชุดละ40มีอะไรบ้างคะ
มีสองอย่างเนี่ยค่ะ
มีทรายใช่ไหมเหมือนกับเราสงกรานต์เราขนทรายเข้าวัดใช่ไหม
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
จากเดิมที่เราเข้าวัดเราก็เอาทรายออกไปก็เอาขนทรายเข้าวัด
ใช่ค่ะ มันบอกว่าทรายมันติดเท้าเราออกมา
อ่า และอันนี้ก็มีตุง
เราต้องเอาไปแทน
ตุงก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างตัวนักษัตริย์เหรอ
จ้ะ ค่ะ12 กษัตริย์
12กษัตริย์
จ้ะ
ชุดหนึ่ง
โอเค40 บาทนะคะ
จ้า
ค่ะขอหนึ่งชุดค่ะทุกชุด
จ้า
เหมือนกันหมดแล้วเปล่าคะหรือสีต่างกัน
สีต่างกันเจ้า
สีต่างกันเนาะ
เจ้า จ้า
อันนี้ปั่นจักรยานมาเหรอคะ
เจ้า
จากไหนคะ
จากโลตรงนี้เองค่ะ
อ๋อค่ะ เอาหนึ่งชุดค่ะคุณน้า
จ้าเอาสีอะไรเอ่ย
เดี๋ยวหนูเลือกก่อนเอาสีอะไรดี
จ้ะ
มีสีอะไรบ้างคะมีสีขาวสีส้ม
จ้ะ
เอาส
สีน้ำเงิน
ี น้ำเงิน ไหนเราเดี๋ยวลองดูก่อนสีไหนสวย เชิญบูชาตุงพร้อมทราย โอเค อันนี้สีน้ำเงินอ๋อแล้วพู่เป็น สีชมพู ใช่ไหม
ค่ะ
เอา สีขาวพู่เป็นสีแดง โอเค เอาสีขาวค่ะ เอาพู่สีแดง
ผู้แดงนะ
ค่ะ อันนี้ตุงของเราค่ะ ที่เมื่อสักครู่เราซื้อมาเนาะ 40 บาทค่ะ ตามประเพณีเขาเชื่อว่าทั้งปีที่เราเข้าวัดเนี่ยเรา เอาทรายออกจากวัดใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ขนทรายกลับไปคืนวัดค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา ทรายขนทราย เข้าวัดกันค่ะ อันนี้ อ๋อ เรากำลัง เดินเพื่อเอา ขนทรายเข้าวัด ค่ะ อันนี้ทรายของเรา ค่ะ เดี๋ยวเราวางก่อนเนอะวางก่อนโอ้ หนักมากเลย นี่ค่ะ เราก็ จะขนปักค่ะ อนุโมทนาก่อนเนาะ โอเค แล้วไงเอาทราย เทใส่ไหนอ่ะ อ๋อ อันนี้ใช่ไหม โอเคแล้วก็เอา ธงไปปักเนาะ ต้องปักอยู่ โอเคค่ะ เราก็ต้องปัก เอ๊ะ เราต้องปักแล้วเนาะ แล้วก็ เอาทราย นี่คือทรายของเรา ทรายก็ เอาไว้ตรงไหนอะ หลังจากที่เราปักทรายแล้วนะคะ เราขนทรายเข้าวัดแล้วก็ ปักตุงเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าไปที่ โบสถ์ค่ะ สวยงามมาก สวยงามมากค่ะ เราเดินกันเข้าไปเลย ก่อนจะเข้าค่ะ เขาบอกว่า ให้ ถอดเกิบด้วยนะ ถอดเกิบด้วย นี่ค่ะ ต้องสำรวมด้วยเนาะ ห้ามถ่ายรูปในลักษณะโอบกอดบนวิหารครับ สวยมากเลย วัดนี้ค่ะที่ในเรื่องของ กาสะลอง ก็จะเป็น เรือนไม้ เป็นฉลุไม้ นี้ วัด ต้นแกว่นใช่ไหม ที่ ถ่ายเรื่องกาสะลองอะค่ะ จะไปดูนี้ก็ด้านหลัง จะเดินรอบวัด ลา